ครับส่งงานนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ Forza 300โฉมแรกนะครับ ลูกค้ามี crash bar มานะครับเราก็จัดทรงให้นะครับใส่ขายึด crash bar นะครับแล้วก็เป็นไฟมินิ 20 วัตต์นะครับเห็นไหมครับออกด้านข้างนะครับ หันเฉียงประมาณนี้นะครับ แต่ตัวไฟตั้งตรงนะครับแต่ขาเราปรับเอียงตามองศานะครับ ประมาณนี้นะครับจัดทรงประมาณนี้นะครับ เป็น Forza 300ตัวแรกนะครับช่างนุกำลังจัดการอยู่ครับ วันนี้ให้ช่างนุดำเนินการครับอยู่ที่ร้าน ปานทิพย์ของเรานะครับ นะครับ สวิตช์ก็เป็นสวิตช์รัดแฮนด์นะครับ วันนี้ก็ไม่เข้าไฟสูงของรถครับก็คือแยกการทำงานดีกว่า นะครับต่ำก็ต่ำที่ตัวนี้สมมติเวลาลูกค้าขี่ลูกค้าอยากใช้ part เดิมๆของรถ ลูกค้าก็สามารถเด้งได้เลยครับมันก็ไม่รบกวนคันที่สวนทางมานะครับ ประมาณนี้ก็เด้งได้เลยส่วนนี้ก็เป็นผลักสูง นะครับดันขึ้นบนก็เป็นผลักสูงนะครับ ตรงกลางเป็น off ดันลงล่างก็เป็นต่ำประมาณนี้นะครับ ให้ดูประมาณนี้นะครับดูอย่างนี้นะ3ระดับ รัดแฮนด์นะครับแน่นหนาอย่างดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็น Forza 300โฉมแรกนะครับประมาณนี้ นะครับ นะครับชุดสีเราก็แกะแบบชำนาญนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องแกะจุดไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Forza นะครับ300นะครับตัวแรกนะครับที่ผมทำอยู่กับพี่โน้ตนะครับที่ร้านปานทิพย์นะ นี่ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะตั้งไฟให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูแสงนะครับว่าแสงไฟจะออกมาประมาณไหนนะครับเดี๋ยวรอรับชมนะครับ นี่ตั้งไฟนะครับ เห็นไหมไฟต่ำ เห็นไหมครับระดับไฟนี่ไฟสูงเห็นไหมนี่ เห็นไหมระดับไฟสูงตอนนี้เปิดไฟต่ำอยู่ ถ้าเราไม่อยากรบกวนคันอื่นเนี้ยเราพาร์ท นะครับเห็นไหม แสงไฟพาร์ทเดิมอ่ะมันก็ช่วย เพิ่มเติมต่อเพื่อนร่วมทางได้ แต่พอเราขี่เดินทางเปลี่ยวๆเราอยากดันไฟสูงมันก็ดันได้เลยนะครับ มันก็จะอิสระ เปิดอยู่เห็นไหมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอดูหน้ารถหน่อยครับ นะครับ ไฟต่ำขอไฟสูงนะครับ โอ้โหเป็นไงครับเข้าตากรรมการนะครับ ไฟต่ำไฟสูงครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังลิฟต์ไฟหน้าเดิมได้นะครับแบบนี้ก็ดีนะครับบางครั้ง มันก็ไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับเวลาเราลิฟต์ไฟสูงนะครับ เปิดไฟต่ำครับเปิดไฟต่ำหน่อยลิฟต์ไฟสูง เห็นไหมครับเนี่ยข้อดีมันคือตรงนี้แหละที่มันยังไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะครับประมาณนี้ นะครับ มินิ 20 บาทนะครับขายยึดแคทบาร์ Forza 300ขอบคุณครับ